พระแม่อุมาเทวี หรือพระแม่สตี หรือพระแม่ปารวตี คือพระนามแห่งพระแม่ผู้เป็นใหญ่ในจักรวาล ทรงเป็นพระชายาของพระศิวะ มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ มีโอรสสองพระองค์คือ หนึ่ง พระพิฆเนศ และสอง พระขันธกุมาร พระแม่อุมาเทวีทรงเป็นเทวีแห่งอำนาจวาสนา และบารมีอันสูงสุด มีวิมานสถิตอยู่ที่เขาไกรลาศ มีสัญลักษณ์ประจำพระองค์คือโยนี หรือฐานรองศิวลึง มีทิพยรูปเป็นหญิงที่งดงาม เปี่ยมไปด้วยเมตตา ทรงเป็นมารดาของสรรพชีวิตทั้งปวง หากใครหมั่นบูชาพระองค์อย่างสม่ำเสมอ พระองค์จะทรงประทานยศถาบรรดาศักดิ์ให้แก่ผู้นั้น ตลอดจนความปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวง อำนาจแห่งพระอุมาเทวี ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะหาสิ่งใดเทียบได้ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ